สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว, YouTube, วยู u b e และพี่น้องชาวรถบัสรุ่ทุกท่าน,นครับโตโยต้าไลน่ารถตู้นะครับเหมาะครับใครหาทำรถบ้านนะครับค่นี้ออกล้อนะครับทรงแปลงไม่กี่แล้พี่น้องเอ๋ย โอ้เอาไปตกแต่งรถบ้านได้เลยครับพี่น้องแก้วเลยถอดบอกนะครับแสนกว่าบาทครับค่นี้ไม่แพงครับ รถไฟเหลืองไฟไทยวีโก้แท็ซีไม่ผัวนะครับอันนี้แค่ซีดีๆแสนกว่าบาทครับกระแสรถบ้านกำลังมา ไปหาไปทำคอนเทนต์นะครับไปสร้างคอนเทนต์สายท่องเที่ยวนะครับหมอครับคันนี้เอาไปเก็บงานนิดหน่อยครับไม่เยอะรถพร้อมวิ่งครับส่งตู้สูงครับ เดยแล้วคันนี้คันนี้ก็แสงกระบาดครับคันนี้ไม่มีเอกสารนะครับเครื่องยนต์ 6BB เครื่องยนต์มีสู 6BB ร้านกาแฟนะครับใครหายอยู่ครับกาแฟคลาสสิก หรือรถฟุตทักนะครับมีทำรีจอดแถวเลยครับน้องค่ายเมืองเลยแค่นี้ก็แสนกระบาทครับภาษีสเปีด 65นะครับก็เส็นมีหน้าใครหาวิ่งโรงเรียนครับใครนี้ก็โอเคครับ นี่นับสนักนันแก้วเลยครับแค่นี้ก็แสงกระบาดครับ ถ้วิ่งตามบ้านเรานะครับรถคันนี้ไปวิ่งโรงเรียนได้นะครับเครื่องยนต์ก็ 6B บี ร,รถเข้ามาใหม่ในร้านนะครับส่วนรถตู้บัสรถทัวนะครับก็ยังอยู่นะครับยังอยู่เหมือนเดิมนะครับรถทัวตีนก็ยังอยู่นะครับ ยางเรามีนะครับสภาพดอกก็อย่างนี้ครับดีดีคาน เป็นคล้ายเบรกลมแห้งมีนะครับอันนี้เป็นรถแทเลอร์ใครในตาสภาพครับ ถ้าใครก็หยุดแสงกับ,บ่ายนะครับวูดโบก,กี้่าจะยังพอใช้ได้นะครับพอโบก,กี้ไม่เบียดนะอันนี้รอตัดครับ ตำนานรถหลายแสนวิวหนึ่งในสยามเมืองโคราชนะครับเตรียมตัดแล้วนะครับพี่น้องหรือบอก,อ,อกแล้วนะครับรถตู้สูงเตรีย <c> ม <oughs> ตัดครับคันนี้ให้ก็ตัดนะครับ โอ้รีบตัดหลายขันครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่คลาสสิกนะครับตู้คลาสสิกมีที่วางของข้างบนนะครับอันนี้เหมาะครไปทําร้านกาแฟนะครับขึ้นไปนั่งข้างบนก็ได้นะครับทำบันไดขึ้นทําโต๊ข้างบนจอดในร่มต้นไม้นะครับส่งได้ครับคันนี้คลาสสิก รถโรงเรียนครับอีกหนึ่งคันใครหาวิงรับสองโรงเรียนก็มาดูนะครับคันนี้ก็แสนกว่าบ,บาทครับที่พูดมาพาดูเมื่อกี้แสนหมดนะครับแสนกว่าบ,บาทนะครับเครื่องยนต์ 6BB รถโรงเรียนครับ แอรพี่น้องใครสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามนะครับเข้ามาดูที่ร้านได้นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับภาพรวมของรถที่ขี่อยู่ในร้านนะครับแต่ครั้นี้ครับใครสนใจรีบเลยครับประโสะมันได้ครับสงนคลาสสิกร้านกาแฟร้านอาหารนะครับสวยๆเ้ากันนี้หน้าเหมือนรถไฟครับเหมือนตู้เบอรกีรรถไฟฮะ รถไฟกึ่งรถรางนะครับใครสนใจก็ทักมาสอบถามครับผมจวคิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ